สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน OFFlCAL ค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เมื่อคืนวงหนึ่งเล่นอยู่อำเภอเมือง วงสองเล่นอยู่พนมไพรค่ะพี่น้อง พี่ป๋อมแป๋มเห็นแต่ FC มาเม้นอยู่ในไลฟ์สดว่า พี่ป๋อมแป๋มมาเจอน้องออไปเซอร์ไพรส์ เพิ่นว่า บัดนี้ประมาณตี 2 มีเสียงเอิ้น นึกว่าแบบขี้เหล้า นึกว่าขี้เหล้ามาเอิ้น ป๋อมแป๋ม ป๋อมแป๋ม ว่าซั่นนะ พอนอนดัดเสียงแหม อัน ป๋อมแป๋ม อยู่บ่ครับ อยู่จั่งซี้แหม เว้าไปแปลกๆ นะ หนูก็เซยแล้ว หนูคลุมผ้าเลยล่ะ หนูว่า เฮ้อ ขี้เหล้าหรือเปล่าวะ บัดนี้หนูก็เลยได้ยินเสียงอันพี่มอดว่า โอ๊ย อันนางนอนมั้ง ว่าซั่น บัดนี้หนูก็เลยว่า เอ้า แสดงว่าพ่อนนท์มากับแม่บี หนูก็เลยว่าอุ๋งอิ๋งมาแน่ๆ เลย ว่าซั่น หนูก็เลยตื่น บัดนี้ฟ้าวนุ่งผ้านุ่งหยัง อันตุ้มผ้า แล่นถือกล้องออกไป จักสักกระเทียม กล้องก็ถือบ่ถืกทางพี่น้องคะ เดี๋ยวสิแปะอันเหตุการณ์ไว้ข้างหลังเนาะ แล่นไปบัดนี้ ไปเห็นอีพ่อนนท์กับแม่บี เพิ่นก็ฮ้องเนาะ เพิ่นก็แบบ เฮาไปฮอด อีพ่อมาเบิ่งเครื่องเสียง มาเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้อง เห็นพ่อเอก เห็นพ่อเอกบัดนี้ แต่บ่เห็นอุ๋งอิ๋ง แต่ว่าน้องสิมาหา แต่บัดนี้น้องมาอยู่ แต่ว่าน้องนอนหลับว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ปลุกน้องว่าซั่น ก็เลยบ่เห็นกันซ้ำ <laughs> ก็เลยไม่เห็นกันซ้ำนะคะ เมื่อคืนนี่ มาอยู่แต่ว่าอีหล่านอนหลับ เอื้อยก็ถามพ่อนนท์กับแม่บีเลยว่าน้องนอนหลับอยู่เทิงรถ บ่ได้ปลุก ถือว่าเป็นแบบว่า ความอบอุ่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อีพ่อลาวก็มาส่องเบิ่งลูกๆ วงสองพร้อม มาเบิ่งระบบเสียง ระบบ ออมอสก็มาปรับจูนให้เสถียรแล้วก็ดีขึ้น เพราะว่ามันก็โดนๆ เนาะ เพิ่นสิมา ค่าตั้งหยังมันก็สิเคลื่อนไปค่ะพี่น้องคะ เมื่อคืนนี้ผู้ใดอยู่ร้อยเอ็ดล่ะไปทั้งวงหนึ่งวงสองคอมเมนต์มาเด้อค่ะ แต่ว่าตอนอยู่พนมไพรคนหลายหลาย ขอบคุณ FC จากติดตามจากสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC จากรัตนศิลป์ แล้วก็ FC ตั้งแต่สมัยเฮ็ดเพลง 6 ปีที่แล้ว น้องๆ จนว่าเรียนจบ ม.6 มันมาทวง เด็กน้อยพากันยกกลุ่มมาสี่ห้าคน แล้วฮ้องใส่ว่า เอื้อย ยามใดเอื้อยสิปล่อยเพลงนั่นแหม ว่าซั่น ก็เลยว่า โอ๊ย สูก็ยังจำได้อยู่เนาะ มันก็เป็นอีกความประทับใจหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ป๋อมแป๋มก็สิไปลำอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอเมืองบ่คือพี่ เมืองบ่ อำเภอหยัง อำเภอเมือง ศรีสะเกษ ศรีสะเกษฟังหมอลำดีดี บ่ว่าแต่คณะใด บ่ว่าแต่สาวน้อย บ่ว่าแต่ใจเกินร้อย หรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ มาลำศรีสะเกษดู๋แล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อุบล เดือนหน้านี่ โอ้ย เล่น สิไปนอนอยู่สวนอีพ่อกานต์ชัยพู้นล่ะหวา เพราะว่าเล่นแถวโขงเจียม แถวบุณฑริก แถวอิหยัง คือเล่นหลายค่ะพี่น้อง เล่นหลาย เล่นหลาย อุบลเจอกันแน่ๆ นะคะ เดือนหน้าประมาณแปดงาน แปดงานนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เล่นอุบล เดือนนี้กะแนวเฮาก็เป็นหมอลำใหม่เนาะ งานประมาณ 15-16 งาน ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ ในถ้าเทียบกับระดับหมอลำแบบปีแรกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องค่ะ มันก็ต้องประคับประคอง เทิงประคับประคองหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างค่ะพี่น้อง บัดนี้ ตอนนี้นะคะก็มีผู้นำของเราก็คืออีพ่อโจกับหลายๆ ผู้หลายๆ คนก็ร่วมลงทุนคายอ้อเนาะ คายอ้อเป็นหนังที่ลงทุนประมาณ 25 ล้านบาท 25 ล้านบาท บัดนี้ฉายวันที่ 28 สิงหาคม 2568 2568 ค่ะพี่น้องค่ะ ป๋อมแป๋มกะได้เหมาโรงหนึ่งรอบนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าจะลงตรงไหน แต่ก็คิดไว้ว่าจะลง คิดไว้ว่าพะนะ คิดไว้ว่าสิลงยโสนี่ล่ะ ลงบ้านเจ้าของ ลงโลตัส แล้วก็พี่น้องที่เพิ่นอยู่แถวยโสธรก็สิให้เพิ่นไปเบิ่งไปแยงอยู่ทางยโสนะ เพิ่นอาจจะบ่มีทุนทรัพย์ ก็สิ คันว่าเหมาโรงก็ต้องหอบกันไปจั่งซี้แหมค่ะ เหมารถเหมาหยังไปก็ยังไคกว่าไปเสียค่าตั๋วอีพ่ออีแม่ บางเทื่อเพิ่นก็บ่เคยเบิ่งหนัง แต่เพิ่นก็อยากไปเบิ่งอีหล่า หรือว่าอยากไปเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็สามารถที่จะไปได้นะคะ เดี๋ยวป๋อมแป๋มแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าจะยังไงเนาะพี่น้องคะ เพราะว่ากะเหลืออีกประมาณจักเดือน มีนา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา 6 เดือน 6 เดือน 6 เดือนค่ะพี่น้อง อย่าลืมเด้อ ให้กำลังแรงใจค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหนังของ โอ้โห งัว งัวเป็นฝูงเลย เป็นหนังของคนอีสาน สายเลือดอีสานแท้ๆ ค่ะพี่น้อง หมาบัดนี้ บ่แม่นงัวเด้บัด หมาบัดนี้แล่นตัดหน้ารถ ฤดูหนาวเป็นหยังคือหมากับหมานี่แหละสำคัญเลยเนาะ ฤดูหนาวนี่หมามักมาอยู่ถนน นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมให้กำลังแรงใจและติดตามทุกๆ บ่ว่าสิเป็นงานวงหนึ่งวงสอง หรือว่าคายอ้อพี่น้องค่ะ คันขาดกำลังแรงใจจากอีพ่ออีแม่ FC หรือว่าแฟนคลับทุกๆ กลุ่มทุกๆ เขาเรียกว่าทุกๆ กลุ่ม ทุกๆ รูปแบบ บ่ว่าสิเป็นภาคใต้ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ก็สำคัญมากๆ เป็นกำลังใจศิลปิน บ่มี FC ก็อยู่บ่ได้ ศิลปินบ่มี FC ก็จักสิไปร้องไปรำ หรือว่าไปแสดงให้ผู้ใดเบิ่งจั่งซี้แหมค่ะ FC เป็นฟั่นเฟืองที่สำคัญในการขับเคลื่อนศิลปินนักร้องหมอลำ คันเพิ่นบ่มักศิลปินผู้ใดที่คนบ่นิยมก็บ่สามารถที่ดังได้ หรือว่าวงไหนคนไม่นิยมก็ไม่สามารถที่จะดังได้ ฉะนั้น FC แฟนคลับเป็นอีกฟั่นเฟืองที่สำคัญที่สุดในการประกอบอาชีพทางการที่เราเป็นศิลปิน คันบ่มีแรงสนับสนุนก็ยากค่ะพี่น้องค่ะ ยาก บ่ว่าแต่อิหยังก็ซ่าง คล้ายๆ ขายของหั้นล่ะ ขายของคันบ่มีผู้ซื้อ เราก็จักสิขายให้ผู้ใด ซี้แหมค่ะพี่น้อง ในความคิดป๋อมแป๋มก็สิประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็เจอกันนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ มาให้กำลังแรงใจกันหลายๆ เด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแปะคลิปให้ดูนะคะ เอาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มันบ่แม่นอำเภอเมืองค่ะ มันเป็นอำเภอกันทรารมย์นะคะ <laughs> มันเป็นอำเภอกันทรารมย์ค่ะพี่น้องค่ะ วัดจำปา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นอัน หยังก่อ บ่แม่นอันอำเภอเมืองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หนูจื่อผิดค่ะพี่น้อง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ วัดจำปา บ้านหัวนา ตำบลหนองแก้ว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ มื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มากำลังแรงใจกันหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เอามาซ้ำนี่เตีย
มานำกันเนี่ยเป็นเพื่อนกันทุกคนเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋งเด้
มายาม
อุ๋งอิ๋งไปไส
อุ๋งอิ๋งนอนหลับ
เอา
นอนหลับแล้วก็เลยอยู่ในรถ มาแต่พ่อเอก เป็นจังได๋ หนาวบ่
หนาว 14 องศาเลย
มื้อนี้ผู้จัดการก็บ่อยู่ติมื้อนี้
นอนหลับ
ผู้จัดการมาเที่ยวไหม
โอ้ย ไปท่าหนัง มันเป็นดาราเด้ช่วงนี้ <laughs> ป๊าดพี่น้อง
ป๊าด มีแต่วัยรุ่นน้อยๆ เลย
นาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
ฟ้อนกันบักอย่างงามเลยข้างหน้า
เอ้ย มาสู่มื้อเลยเด้อ
มาสู่มื้อเลย เอาข้างหลังก็มีแต่เขาเต้นไผเต้นมันเด้ หนาวติ
จังซี่ล่ะซุมื้อ
บ่
เป็นธรรมดา เอ้ย
มื้อไปไส
ศรีสะเกษจ้ะ
เอ้า อยู่อำเภอหยัง
อำเภอเมือง
อันนี้มื้อเลยอยู่ เปิดพัดลมใส่เขา
โอ้ย ไปหา โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ฉากต่อไปลาตัวนี้